สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญพี่จะไม่พลาดนะครับโค้ดสกินปืนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโค้ด ak มังกรซองไฟหรือว่าโค้ด เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมอ่าได้ทุกคนฟรียกเซิร์ฟแน่นอนนะครับผมที่สำคัญผมแจกบัตรกาลิน่าแล้วก็แจกเพชรฟรีด้วยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันนี้ผมขอไปดูกิจกรรมอะไรต่างๆก่อนนะครับผมกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะเป็นอ่ารวมเด็ดนะครับผมเพชรฆาตปีศาจนั่นเองก็จะเป็นชุดตัวละครนะครับผมแฟชั่นดันตีซื้อหนึ่งได้ถึงสองนั่นเองก็จะมี skin ปืนท่าทางนะครับผมแล้วก็ skin รถด้วยอ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรายละเอียดสวัสดีผู้รอดชีวิตนะครับรอดชีวิตนะครับผมเรามีเรื่องน่ายินดีนะครับผมที่จะประกาศว่า Free Fire มี Discord แล้วนะครับผมสามารถเข้ามาติดตามข่าวสารพร้อมนะครับผมเมาส์มอยกับทีมงานในที่นี้ได้ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนี่ก็จะเป็นโหมดพิเศษนะครับผมให้เราลงเล่นนะครับเพื่อทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมซื้อเมื่อได้เกิดใหม่อะไรแบบนี้โหมดใหม่เราเข้าใจกว่าเดิมอ่ะเรามาดูกิจกรรมกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้ารับหมวกน้องหมีไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการกลับมาของหน้ากากไฟนะครับผมมีสีสีให้เลือกเลยนะครับผมเหมือนทีมอเวนเจอร์อะไรแบบนี้เราไปยกตี้แล้วเราก็แบ่งกันใส่คนละสีอะไรแบบนี้อย่างเฟี้ยวเป็นตี้อะไรแบบเขาเรียกว่าตี้อเวนเจอร์อะไรแบบนี้คงคงเท่เหมือนขบวนการห้าสีอะไรแบบนี้แต่ตรงนี้มันมีแค่สี่สีนะครับทุกคน <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเทพปีศาจนั่นเองนะครับผมมี skin ชุดแล้วก็ skin ปืนอะไรต่างๆเลยตัวนี้ก็จะเป็นปืน up level ปืนทอมสันนั่นเองนะครับผมบวกดาอัตราในการยิงสองบวก damage หนึ่งลบความเร็ว reload ลดลงอ่ะเรามาดูตัวนี้กันนะครับผมเหลืออีกสิบหกวันนะครับผมกิจกรรมตัวนี้ให้เราสามารถมาแลกเปลี่ยนในร้านค้าได้นะครับผมมันก็จะมีชุดอ่าตัวละครผู้ชายมีผ้าปิดปากด้วยนะครับผมโอ้โหชุดอย่างเท่เรามาดูผ้าปิดปากก็ยังสวยอะครับทุกคนโอเคได้อยู่นะครับแล้วมันก็ยังมีอ่าชุดทดลองนะครับผมเป็นชุดตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยให้เราสามารถแลกเอาใส่ดาวสองดาวนะแต่มันจะไม่ถาวรเป็นชุดเศร้าหรือว่าชุดทดลองอะไรแบบนี้มีแค่สิบสี่วันเองนะครับทุกคนเรามาดูร้านค้ากันนะครับผม ร้านค้าตรงนี้เดี๋ยวกดมาตรงวันนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่มารับกล่อง กดรับไปเปิดไปได้โก้เอออะไรแบบนี้ อ่ะเรามาดูที่แนะนำนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการตับกลับมาแก๊งหน้ากากไฟนะครับผม ตัวนี้ก็ล่าโบนัสเพชรนะครับผมลดแหลกนะครับสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้ก็หนุ่มฮิปฮอป ตรงนี้ก็สายลับสุดดำนะครับผม แล้วก็เทพปีศาจโอ้โหกิจกรรมมากมายนะครับผมก็ จะมีประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น skin ปืน up level นะครับเป็นปืนทอมสัน เรามาดูชุดตัวละครนะครับผมตรงนี้ อืออย่างสวย อย่างเท่ ผมชอบทรงผมกับแว่นตามากเลยครับทุกคน แว่นสวยดีเนาะ กับทรงผมอะไรแบบนี้อย่างเท่ อ่ะเรามาดูชุดกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชุดสีเขียวนะครับ ก็เท่นะครับผมสวยมีผ้าข้างหลังด้วยเหมือนนินจาอะไรแบบนี้เลย อืมอย่างเท่ ชุดน่าจะเหมือนกันนะครับผม ต่างต่างแต่สีนั่นเอง เปลี่ยนแค่สีไปตัวนี้สีฟ้า สีฟ้ามีเอฟเฟกต์บนร่างกายด้วยนะครับผม เหมือนจะเป็นน้ำอะไรแบบนี้ สีม่วงด้วยมีเอฟเฟกต์ด้วย อ่ะเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟนะครับผม อืมอย่างสวย สีม่วงสีฟ้า แต่สำหรับผมแล้วผมว่าสีฟ้านะครับผม เท่ดีดูง่ายดีอะไรแบบนี้ นี่ก็จะเป็นหมวกนะครับหมวกน้องหมี ใส่ได้แม้กระทั่งตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดตัวละตัวละครผู้ชาย เป็นราชาอะไรแบบนี้นะครับผม เป็นชุดเจ้าชาย นี่ก็น่าจะเป็นชุดเจ้าหญิง อย่างสวยมากเลยครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นหนุ่มฮิปฮอป มีหน้ากากมีหมวกอะไรแบบนี้ด้วยเสื้ออย่างสวย เรามาดูท่าทางกัน ตัวนี้น่าจะเป็นท่าทางเฮ้ยทำไมมันไม่ออกมาเนี่ย สร้างมันเถอะ อ่ะเรามาดูสูตรนี้กันนะครับผม ตัวนี้ก็อย่างเฟี้ยว ได้อยู่ได้อยู่ เรามาดูกล่อง skin ปืนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น skin ปืนพกอัตราในการยิงสองความเร็ว reload นะครับแต่เคลื่อนที่จะลดลง แรงนะครับ skin ปืนตัวนี้นะครับผมเป็นปืน พกแบบว่าที่ยิงแรงมากนะครับผม แป๊บเดียวเข้าหัวก็ประมาณสองนัดสามนัดก็ร่วงแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น skin ปืนทอมสันนะครับผม damage อัตราในการยิงสองอื้อหืออย่างแจ่ม อย่างแจ่มเลยอะครับตรงนี้ก็จะเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผม อ่ะ เรามา แจกของรางวัลกันดีกว่าเนาะ ตรงนี้เลยอะครับทุกคน สำหรับใครที่ใส่โค้ดมาเป็นนะครับ ก็กดมาตรงที่ประกาศ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ มันก็จะมีคำว่าแลกโค้ดไอเทมให้คนกดเข้าไป ถ้าใครไม่ขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดเนี่ย มันขึ้นมาหน้าที่ใส่ ไอ ดี ของเราทุกคนก็ล็อกอิน ไอ ดี เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ด แล้วก็ทุกคนก็กดเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีบัตร Garena มาแจกให้จำนวนหนึ่งใบนะครับผม สำหรับใครที่รอโค้ดไอเทมก็รอคลิปหน้าละกันผม ก็กดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบัตร Garena นะครับจำนวนหนึ่งใบ สำหรับใครที่เข้ามาใส่เอาเนี่ยเข้ามาใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าใส่ได้แล้วก็เงียบหายไปอะไรแบบนี้ คนอื่นที่มาใส่ไม่ได้ก็จะมาว่าให้พี่เอานะครับผม สำหรับใครที่ใส่ได้ก็ขอละกลับมาบอกด้วยนะครับผม ว่าได้นะครับผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ได้ก็คอมเมนต์พร้อม ยู ไอ ดี ไว้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับผมมากดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พร้อม ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมที่สำคัญก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปแรกหรือว่าคนแรกหรือว่าเมนแรกอะไรแบบนี้ครับทุกคน ตรงนี้นะก็จะเป็นบัตร Garena จำนวนหนึ่งใบทุกคนเอาไปใส่เอานะ จะเป็นเป็นจะเป็นบัตรสุ่มนะครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรถึงสี่ร้อยแปดสิบเพชรนะครับทุกคน เอาไปใส่ได้นะสำหรับใครที่เข้ามาใส่เอาที่ใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม สำหรับใครที่มาช้าก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเข้ามาแจกบัตร Garena จำนวนหนึ่งใบสำหรับใครที่รอโค้ดไอเทมก็รอคลิปหน้าละกันผมจะมาแจกให้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตา ม
Chegou a hora, solta o som.